ตอนนี้อยู่ที่สนามบินปักกิ่งนะครับ ต้าชิง อันนี้เป็นเครื่องขายตั๋ว subway นะครับ ก็มี ภาษาอังกฤษให้เลือกกดภาษาอังกฤษ ไปที่ นี้เพื่อจะเข้าเมือง 35 อันนี้เลือกจำนวนตั๋ว 2 คน Single Journal
อ๋อ
โอเค next ก็มีวิธีการจ่ายเงินเป็น
มีสแกนโค้ด
สแกนโค้ด ลองสแกนดิ ใช้เป็น อะไรอ่ะ True Wallet ลองสแกนดิ ไม่ใช่ อันนี้สแกนไม่ได้ ต้องเป็น ลองส่องดูดิ ได้ป่ะ ไม่เคยใช้ Alipay ลองกด
70
ถูกป่ะ 70 ปึ๊บ
เจ็ดไปก่อนน่าสนใจ
ตกลงอนุญาตการเชื่อมบัญชี
ตกลง อ๋ออะไรอยู่ใส่
จ่าย 300โอเค
ได้แล้ว
มาละ
มาแล้ว
บัตรออกมาละ ก็ใช้ True Money สแกนจ่ายได้นะ ไม่ยาก
ลิสแล้ว
กด English
กดไลน์10
ลาย5
อ๋อ ไม่ใช่
เชียงเหมือนวาน
อันนี้เนาะ
2 คน
Two ticket
แล้วก็ next
Seniors,
Alipay
pregnant women, passengers with disabilities, or passengers with large items on trolleys, please take the elevator. Thank you.
ทั้งหมดมัน8 หยวน สองคน
根据北京市轨道交通运营安全条例，请配合安全检查。携带箱包及物品的乘客进入
เท่าไหร่
37 บาทไทย
付费区前，将物品放置于安检机传送带上过检。
38 บาท มาแล้ว
谢谢。
ได้แล้วนะ
Please have your baggages checked before you pass through the gate.
โอ้เยี่ยมมาก
อันนี้มีแฮมด้วยนะพี่ข้างล่างอ่ะ เห็นปะ
อืม เอออันน่า
เออ
กินดี
อันนั้นเหมือนวอลนัทนะ อันนี้หมูหยอง อันนี้หมูหยอง แก้วอันบุตร ไหน
อ๋อมันเลื่อนกลับอัตโนมัติด้วยเหรอ
คนอื่นใช่ อะไรคะ
เอาอยากกินไส้เนี่ย
ไส้ครีมเหมือนเขาเมื่อกี้อะเหรอ
ไม่ช็อกโกแลต อืม พอแล้วสองอย่างเนี่ยก็ โห เอาอะไรอ่ะ
แค่นี้แหละเพราะว่า
ก็
น้องท้อง
หืม
99 หยวน
ก็500 บาท
อันนี้อะไรอ่ะนมปะ
อืม น่ากิน
นี่
ไส้อะไรอ่ะไส้แบบ
มันเหมือน
เบคอนนะ
เบคอนกับชีส
เบคอนชีส
ไทยยัง
อ่ะถ่ายละนี่ถ่ายวิดีโอฉันถ่ายวิดีโอ
เดี๋ยวเราชิม เราจะลองชิมนะคะ
โอเคป่ะ
อร่อย มันก็เป็นแบบ แป้งมันไม่แข็งมากแต่ก็แข็ง
แล้วชีสเป็นไงเค็มป่ะ
ไม่เค็มเลย
อืม
พี่ชอบ
อืมชัวร์
ต่อไปเป็น ขนมปังก้นหอย มีช็อกโกแลต ตรงนี้
ช็อกโกแลตอืม เป็นไง หวานมากไหม
หวานหวานหวานขมขม หวาน
ได้รสช็อกโกแลตอยู่ ไม่เลยเหรอ กินเหมือนครีมมากกว่าไหม
ใช่เป็นครีม
โอเค ก็อยู่ใจกลางเมืองปักกิ่งหรือเบจิงนะครับ ก็ อากาศเย็นมาก ตอนนี้ หูเหมือนจะแตกออก นะ ใส่กันคนละ 3-4 ชั้น นะ แล้วตอนนี้กำลังจะไปที่
ช่วยด้วยจ้า
Wanfujing ถนนคนเดินนะครับ ตอนนี้ ไม่ถึงขนาดเป็นผู้ประสบภัย อันนี้แค่ยังไม่มืดนะ ยังไม่ถึงติดลบนะ แต่รู้สึกว่า หนาวมาก
หอม
ไม่ใช่หนาวมากหมายความว่า
ได้กินอาหารแล้วค่ะทุกคน
เหมือนเดินอยู่ในช่องฟรีซ ประมาณนั้น
ช่วยด้วยค่ะ
ช่วยด้วยอะไรล่ะ
ช่วยโทร 1669ให้หน่อยจ้า
บาบอ
เรา ผ้าพันคอเนี่ย
ใช่
มันเป็น accessory ของเด็ก
เจออีกแล้ว
<laughs> ซื้อแต่ยางรัดผม พักจะพาไปเดินดูก่อนนะคะ
เนี่ย
คู่กี่บาทอ่ะ
ไม่รู้ มีราคาแปะป่ะ
40 หยวน
200
45 20
แหวน เพียบเลย
买单前下载 APP，立享10倍积分。打开手机应用市场，搜索“酷乐潮玩”，下载后一键注册登录，收银台买单前出示 APP 会员码，即享10倍积分，
กี่บาท 129 หยวน
积分可抵5款现金券，
ก็สวยนะ
还可兑换腾讯、爱奇艺、
อืม
มีคิตตี้ด้วยนะ
网易云等语音会员，超值享受，不可错过。
เป็นสีขาวอะเข้าไปที่สะพายไปทำงาน
อืม
แต่มันเป็นสีขาว เด็กเปล่า
เฮ้ยน่าจะผู้ใหญ่มั้ง
ไม่ใส่ไม่ได้
วัยรุ่นวัยรุ่น
วัยรุ่นประเทศเขาหรือเปล่า
จริงป่ะ ฮะ
มันไม่ใช่เด็กไฟเรา ใส่ไม่ได้
เขาใส่ไม่ได้เหรอ
มันแน่นตรงนี้แล้วอ่ะ
อ๋อโอเค อด เออเอาป่ะ สีสวยนะ
อุ่นเลยแหละ ที่ลอง
ฉันว่าอันนี้ใหญ่นะ ใหญ่ป่ะไม่ใหญ่
ไม่ใหญ่ มีอันเนี้ย
<laughs> รูปหมูเหรอ
เอนั่นไงคาบิบาร่าพี่ไง
อืม
ฮะ
เท่าไหร่อ่ะเนี่ย
60
เนี่ย
ได้ไหมกำดูดิ
ได้ โคตรเท่
อ๋ออันนี้คือปลา
หืม
อันนี้คือปลา มันเป็นหม้อไฟใช่
เนี่ย
ส่วนอันนี้แบบ
30ก็คูณ5ไป30 150บาท
อันนี้เยอะๆอันนี้เหมือนเย็นตาโฟบ้านเราเลย
150บาท อ๋อ
เอาต้มมาหนึ่งแล้วก็ข้าวไหม
เรามีข้าวด้วยอ่ะ
มีข้าวแล้วก็เอาไอ้หมูทอดเนี่ย
กินเหรอกินร้านนี้เลยใช่ไหม
กินไหมล่ะ
หรือ
กินเถอะกินจบก่อน
เอานี้เลยป่ะ
พี่กินอันนี้พี่อยากกินอันไหน
อืม
พี่อยากกินซุปอันนี้เหรอ
หรือเอาไงอ่ะแล้วแต่เธอ
พี่อยากกินซุปอันนี้
ได้
เพราะว่ามันน่าจะเผ็ดร้อนดี
มันหม้อไฟอ่ะ อ๋อเป็นหม้อไฟ
ใช่หรือว่าจะต้มปลา28 บาท
โอ้ย
28 เดือนเอง
ต้มปลาไม่ชอบ แต่อันนี้ไม่รู้อะไรนะอันนี้มันน่าจะปลาหมึกอะไรมีป่ะ
มันไม่ มันมีว่าน่าจะมีซีฟู้ดแล้วก็มีโทฟู แต่อันนี้ฉันไม่รู้ฉันคิดว่าเป็นเนื้อ
อืม
อันเนี้ย เนื้อตุ๋นแน่
น่าจะเนื้อใช่ไหม เอาไหนอ่ะลองเล็งไว้เลย
ๆเอาอันนี้อันนี้แล้วก็ข้าวแล้วก็น้ำ
อ๋อเราถ่ายรูปไปดิเผื่อสั่งยาก อันนี้เป็น เหมือนหม้อไฟนะครับ ข้างล่างใช้แก๊ส ก้อนนะ สั่งข้าวมากิน อันนี้ก็เป็น เลือดเป็ดนะหม้อไฟเลือดเป็ด มีเลือดเป็ด แล้วก็ผัก เป็นผักซะส่วนใหญ่ ที่เธอกินมังอ่ะสั่งมาเนี่ย
จริงเหรอ
มีเต้าหู้แค่นั้นน่ะแล้วก็มีเลือดเป็ด แล้วก็ผักพวกนั้น สั่งไม่มีเนื้อ <laughs> ดีสั่งไก่อะไรมาด้วยเออ
ไก่ทอด
อืม
เดี๋ยวจะลองชิมนะคะ ที่น่าจะชอบ
แต่สีมันเหมือนแกงส้มนะ
ไม่มันคือหม่าล่าค่ะ
หม่าล่าใช่ปะ
ใช่มันคือ
แต่ไม่มีเม็ดไอ้ที่ว่าทำให้ลิ้นเปรี้ยวนะ
ไม่ไม่ มันจะเหมือน เป็นเครื่องแกงของหม่าล่าเฉยๆแต่มันไม่ได้มีแบบว่าเหมือนที่เราไปกินชาบูอะ
อืมอืมอืม
อร่อยอยู่กินกับข้าว
อืม สั่งเลือดเป็ดมากินซะงั้นแทนที่จะสั่งอะไรให้มีเนื้อมีเนื้อ
มีเต้าหู้ไงเราไม่รู้เราดูจากรูปไง
อืม
แต่ข้างหน้าให้พี่สั่ง
อันนี้เป็นไก่ทอดนะ รสชาติเหมือนต้มยำแต่รสหม่าล่าไม่เปรี้ยวมาก อืมอร่อยโดยรวมอร่อย
แนะนำปะอันนี้คือเมนูแนะนำเลยถ้ามา
แนะนำเลย อากาศหนาวๆกินอะไรร้อนๆเนี่ย
เป็นอันชัน
ขนมโบราณนะ ขนมโบราณ
นี่แบบมางาน
เขามีให้ชิม
59หยวน ต่อกล่องเท่าไหร่
เออมันก็มีหลากหลายดีนะ
ก็ให้หยิบค้าได้พี่
อืม
มาให้ชิม
<laughs>
อันนี้น่าจะอร่อยเป็นธัญพืช
นี่โอ้โหแบบต้องซื้อลองกินมาเดี๋ยวขากลับขี้เกียจหิ้ว
ลองไหมล่ะ
หมายถึงว่าขากลับโรงแรมนะ ไม่ได้ไปกินที่นู่นหรอก
先生这边尝一下吗？看看雪花酥、牛轧糖。
ฉางหูลู่
เป็นแท่งๆ
อืม
42
เหมือนขนมเปี๊ยะ
ใช่มันขนมเปี๊ยะเขาซื้อกันเยอะ
เออ เนี่ยเป็นกล่องใหญ่นะแจกได้หลายคนนะพูดถึง เออเนี่ยแจกได้หลายคน
อันนี้ราคาต่อชิ้นเหรอ
ไม่รู้อ่านยังไม่รู้
45ชิ้นละ42หยวน
นี้อยู่ถนนคนเดิน Wanfujing นะครับ กับปูมี่ ผู้หนาวหู
โอ้โหแข็งค่ะ
อย่างกับฟังซาวเบลอยู่ตลอดเวลา เจอไอ้นี่ไงสามมิติ มุมตึกสามมิติเนี่ย
มุมนี้สวยไหม
อันนี้สวยนะเนี่ย มันสวยนะน่ารักนะ
เอาไปไว้หัวเตียง นี่ฉันเคยสั่งใน อันนี้ให้แบบเนี่ย
หรอ
อืมต้องสั่งใน Shopee
เออ หมาหรือแมวนะอันนี้แมว ดูดนมได้ด้วยอ่ะ <laughs> มันเลียได้ด้วยวะ เออ อ๋อเออ
เราจะมารีวิว อันนี้เป็นชาเหมือนชาไข่มุก อันนี้เป็นชา
องุ่น
องุ่นของพี่ เดี๋ยวชิมชาไข่มุกเราก่อนนะ เขาบอกว่ามีชีสด้วย
จากร้านไหนนะ
เฮที
อะไรนะ
เฮที
เค รสชาติเป็นไงคะ มีอะไรให้เคี้ยวด้วยเหรอ
นี่
ไข่มุก
อร่อยค่ะ เดี๋ยวจะลองอันนี้ต่อ อันนี้เป็นชาองุ่นที่
เนี่ยเหรอ มีไข่มุกอยู่ข้างในข้างล่างเป็นเหมือนน้ำตาล น้ำเชื่อม
ของพี่เหมือน อะไรนะ เหมือน Slurpee อ่ะในเซเว่นอ่ะ
น้ำแข็งมันน้อยไปป่ะ
อุ้ยแต่ว่าของพี่มีอะไรให้ดูด้วยนะ
จะว่ามันหวานไปว่ะน้ำแข็งน้อยมันไม่ค่อยเย็น
น้ำแข็งอะไรเขาไม่ได้ใส่น้ำแข็ง
อันนี้เห็นที่รีวิวกันนะน้ำองุ่นนะเพราะว่าอร่อย
เดี๋ยวปั่นไปก่อน เพราะข้างบนมันเป็นชีสค่ะ แล้วข้างล่างเป็นน้ำตาล
เนี่ยอร่อย เนี่ยอร่อยจริง มีเนื้อองุ่นด้วยลองกินดู
อ่ะให้ชิมใหม่ เพราะว่าคนให้แล้ว
มันหวานหวาน
ได้ อร่อย
ส่วนเนื้อไข่มุกก็หนึบๆอร่อยดี
ของพี่ก็อร่อยนะ
มันไม่เหมือนวุ้นทีเดียวมัน ก็อร่อยดีคือตัวไข่มุกมันก็หวานในตัวนะ ไอเนี้ยมันจะมีเนื้อองุ่นไอนี่ที่ในยูทูบเบอร์เขา ถ่ายกินให้ดูอ่ะ
เปรี้ยวๆเหมือน
อร่อยดี ฉันชอบน้ำสไตล์น้ำผลไม้มากกว่า โดยรวมว่า
อร่อย
อีกาเหมาะขนาด
乘客您好，为确保您和他人的乘车安全，请勿在车厢内使用自带椅凳。
有一顿没一顿，可那一顿饱一顿的。但因为我这是饿了好几天了，你知道。不说了，不说了啊，就说这意思。那反正我知道我肚子了，那不就是跟这没关系，非看我这什么，这不较劲吗？
อันนี้อร่อยแน่
那你还说我要不是因为饿，那我为什么吃上东西就觉得不恶心了？
เหมือนเป็นคล้ายๆเคฟอะนะ เป็น เอาแป้งมาฉาบกับกระทะร้อนๆแล้วก็ลอกออกมาเป็นเปลือกแป้ง
แล้วก็ใส่ไข่ใส่อะไร
เป็นแผ่นแป้ง
ใส่ชีสด้วยนะ
ใส่ชีสด้วย
不是，他是因为胃里边他妈反酸恶心。
อ๋อ อันนี้เป็น
เราลองกินละ
เหมือนเป็นแฮมปะหรืออะไร เบคอนเหรอ
ใช่
แล้วก็พับ อ๋อมีกรอบๆคือ work กว่าถึงว่าน่าจะกรอบดีอ่ะ เฮ้ยคนละอันนี้แบบ
ใช่
นั่งเยอะเนี่ย ใหญ่เหมือนกันนะ17 หยวน
แบ่งเลยคนละ
ไม่ถึง100ไม่ถึง100 บาท